สวัสดีค่ะพี่กิก๊กนวรัตน์ชัยจุมพูนะคะอดีตเป็นพยาบาลประจำโรงเรียนนะะเอกชนดูแลตัวเองไหมดูแต่ว่าเราทำงานเกินเกินกำลังที่ว่าทำไม่ก็มีความรู้สึกว่าแหมรู้สึกพอทำไปแล้วมันเพลินนะคะเทินกับงานการที่ว่าเราป่วยเราเราไม่ดูแลตัวเองนะเป็นอันตรายมากจนกระทั่งปีประมาณปี61นะคะคือตัวเองไอแต่คิดว่า อาจจะไอเพราะแพ้เพราะช่วงนั้นมี PM 2.5ด้วยนอนไม่ได้นะฮะนอนนอนต้องผุดลดผุดนั่งไอมากไอจนเจ็บหน้าอกอะฮะแล้วตรงตรงซี่โครงตรงนี้ฮะมันจะมีมีกระดูกโผลมาหน,หน่อยหน่อยคือมันมันโนนออกมาฮะมันเขียวเขียวไอแล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองสองข้างโตคอคุณหมอซีทีสแกนก็มาเจอถุงลมป่งพองสองข้าง ทุกคนก็ถามว่าที่บ้านมีใครสูบบุหรี่ไหมไม่มีใครสูบบุหรี่เลยคุณหมอให้ยามันก็ไม่ดีมันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะนะฮะด้วยด้วยอาการมันเป็นมากน้ำหนักลดลูกสาวคนเล็กไม่พอยย่ิบสี่เองอเข้ามาคุยด้วยมาก่อนบอกแม่หนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะที่จริงคําพูดลูกสาวเนี่ยะมากระตุ้นเราทําให้เราสู้คือที่จริงเราอยากสู้ไหมเราอยากสู้อยู่แล้วแต่อันนั้นนะเป็นแรงผลักดันให้เราสู้มากขึ้น วันหนึ่งก็มาเจอน้องอ่าน้องที่สนิทกันก็เคยทำงานด้วยกันนะฮะก็น้องเขาบอกว่าพี่กิ๊กต้องทานตัวนี้อันเนี้ยเป็นโพลิตินนะ,ะก็พี่ก็ลองทานดูประมาณ3 5ถึง้าวันอะคือพี่หลับสนิทจากที่ว่านอนไม่ได้เลยวันหนึ่งน่าจะนอนได้ประมาณสักมันประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันก็ต้องลุกไอตลอดค่ะไอตลอดนี่นอนไม่ได้พอเราหลับได้ทานอาหารเริ่มได้แล้วพี่ก็กลับไปขอ ซีทีสแกนอีกคือมันดีขึ้นนะฮะทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยความตอนนี้คือไม่มีอาการไอแล้วน้ำหนักก็ขึ้นมาเกือบจะปกติสึกว่าเรามาตระวังดีมากขึ้นกว่าเดิมคือหนึ่งอาหารนะฮะสองการออกกำลังกายพี่วิ่งสายผ่านวันละชั่วโมงก็อยากให้ทุกคนว่าชีวิตอะมันถึงเวลามันต้องไปแต่เราจะให้มันไปก่อนเวลาอันควรไหม